คืนเดือนดับ จากชุดสารคดีย่ำสันดอยเรื่องเสือนอนกิน โดยสังคีตจันทนโพธ ช่วงเดือนมีนาเมษาไม่ว่าที่ไหนที่ไหนก็จะร้อนระอุไปทั่ว น้ำที่ไหลซึมมาจากซอกหิน ก็แห้งขอด หนองน้ำเล็กๆในป่าก็จะแห้งหมด จะยังคงมีเหลือก็ในหนองน้ำขนาดใหญ่ แม้ป่าก็ขาดน้ำในฤดูแล้งสัตว์ป่าทุกชนิดถือว่าเป็นช่วงที่ทารุณสัตว์ป่าตายก็เพราะสมสารหาแหล่งน้ำถูกพรานสังหารตายนับไม่ถ้วน โดยธรรมชาติสัตว์ป่าต้องกินน้ำก่อนจะหาที่ซุกหัวนอน ยิ่งอากาศร้อนอบอ้าวมากแค่ไหนสัตว์ก็กระหายน้ำ เมื่อแอ่งน้ำเล็กๆแห้งขอดสัตว์ก็จะเข้าไปหาหนองน้ำใหญ่ให้ไกลแค่ไหนก็จะไป และก็ที่ที่กล่าวมานี้เป็นจุดที่พรานไปดักรอ สัตว์ทั้งหลายทั้งมวลก็จะพบจุดจบ พรานก็ขัดห้าง แล้วตัวเองก็จะขึ้นไปรอตั้งแต่ตะวันบ่ายๆราว4 โมงเย็น แล้งนี้พรานเฉยลุยป่าฉายเดียวเลือกที่นั่งห้างได้ถูกใจอยู่ริมขอบหนองน้ำใหญ่ ขณะนั้นน้ำในหนองเหลือน้อยเต็มทีคาดว่าสัตว์ใหญ่ลงสัก 2-3 ตัวก็แห้งแน่ๆ จากแหล่งใหญ่มากลายเป็นก้นหนองน้ำนิดเดียว ชาวบ้านป่าเรียกวันนี้ว่าคืนเดือนดับ ความมืดในป่ากับพรานที่นั่งห้างคนเดียวความวิเวกวังเวงมองเห็นภูตผีมาหลอกหลอนตัวเองถึงจะไม่มีไฟฉายพรานเฉยก็ตัดใจนั่งซุ่มมืด รอยตีนกีบสัตว์ขอบหนองมากมายชักชวนให้พรานเฉยมานั่ง เพราะเชื่อว่าไม่เสียเที่ยวส่วนไฟฉายไม่มีก็ไม่ต้องอาศัยการยิงเสียงการได้ยินเสียงกรอบแกรบจากกีบตีนสัตว์ที่เหยียบย่ำบนใบไม้แห้งแล้วพรานก็ยิงไปที่เสียงนั้นเป็นการเสี่ยงต่อการยิงผิดมากก็จริงดังนั้นบางครั้งพรานก็ต้องยอมเพราะความจำเป็นดังกล่าว การยิงเสียงหากเป็นเป้าใหญ่ๆพรานมักยิงไม่พลาดโดยจะใช้สำลีติดปลายกระบอกปืนเพื่อแทนศูนย์หน้าซึ่งยังดีกว่าเพราะจากปากกระบอกปืนกับไกปืนจะห่างกันแค่2 ศอก ป่าที่พรานชอบใช้ขัดห้างยิงสัตว์มักจะเป็นทางที่สัตว์ไม่ดุร้ายนานาชนิดผ่านไปมาห้างที่พรานนั่งไม่สูงนักควรจะมีขนาดที่ช้างเอางวงควานล้วงกระเป๋ากางเกงพรานได้เพราะถ้าต่ำกว่าโขลงช้างก็จะเบียดห้างพัง ความมืดในป่านั้นจะเร็วจะเป็นเพราะถ่านไฟฉายสำหรับพรานป่าหาซื้อได้ยากพรานเฉยแกก็ไม่มีไฟฉาย ตอนหัวค่ำมีเสียงแกรกกรากทำให้หงุดหงิดเหมือนกันเพราะประสาทจะบอกไอ้เสียงที่ได้ยินเป็นสัตว์ร้ายอยู่แต่อย่าทำให้เครียดมือกุมปืนถืออย่างเดียวดังตรงจุดไหนเหนี่ยวไกปืนทันที ผมผู้เขียนสงสัยตัวเองเหมือนกันว่าตนเองกลัวผีกลัวเสียงขี้ขลาดสุดๆแต่ดันไปนั่งห้างตลอนเดินไปในที่ที่น่ากลัวทั้งนั้น ประมาณเกือบตีหนึ่งขณะนั่งทนหนาวทนง่วงความมืดไม่สมาธิก็เหมือนสมาธิเช่นกัน เคลิ้มเคลิ้มจะหลับก็มีเสียงมาจากในหนองทำให้สะดุ้งเล็กน้อยมันเป็นเสียงเลียน้ำเหมือนสุนัขใช้ลิ้นตวัดแต่คงไม่ใช่หมาแน่นอนจะเป็นอะไรก็ช่างแต่ใจนั้นน้ำหนักเชื่อว่าเป็นเสือมากกว่าจึงตัดสินใจแม้เพียงขยับปืนแต่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเสียงนั้นก็เงียบหายไป สัตว์ป่าตกใจเสียดายที่ไม่ได้ยิง แล้วก็มานั่งปวดเมื่อยเป็นฤาษีดัดตนต่อถ้าเป็นเสือสัตว์อื่นก็จะไม่เข้าเพราะกลิ่นเสือทำให้สัตว์อื่นๆหายไปหมด จากนั้นก็ขอหลับสักงีบหนึ่งไม่ทราบว่ากี่โมงกี่ยามมารู้ตัวเอาเมื่อตีสี่ของวันใหม่ป่าเริ่มมีแสงสว่างจากดวงดาวและสายตาที่ชักจะคุ้นกับความมืดขณะเพ่งดูที่ขอบหนองมองเห็นอะไรนั่งตะคุ่มตะคุ่มอยู่ แกเพ่งมองอยู่นานก็เห็นชัดว่าเป็นรูปสัตว์จึงเพ่งมองซ้ำเพื่อให้แน่ใจครู่หนึ่งไอ้ที่นั่งตะคุ่มอยู่ตรงขอบหนองก็ลุกขึ้นเดินเข้าป่าไป รุ่งเช้าไปดูรอยจึงรู้ว่ามันไม่ใช่ตอไม้แต่มันเป็นหมีมันมารอกินน้ำก้นหนองพรานนั่งห้างก็คิดว่าเป็นตอสัตว์เล็กอื่นๆมากินน้ำก้นหนองไปหมด นี่ก็คือป่าถ้ามีไฟฉายปืนก็ได้แผดเสียงหันนาดไปแล้วนี่บ่งบอกว่าร่างกายและปืนพร้อมถ้ายังยิ่งมือใหม่นั่งห้างบินเดี่ยวประสาทพรานนั่นแหละจะหลอกหลอนอยู่ตลอดเวลา